ฝูงหนูแฮมสเตอร์โอ้น่ารักจริงๆเลยแต่ว่าตอนนั้นมีปัญหาอย่างหนึ่งนะฮะคือผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับไม่ให้หนูแฮมสเตอร์พวกนั้นมันเดินตามผมมันเดินตามแบบว่าตามติดชีวิตเราเลยอ่ะผมอยากให้มันเดินไปเดินมาในบ้านนะฮะโดยที่แบบเราไม่ต้องบังคับให้มันนั่งแต่ว่าดูเหมือนว่าจะไม่มีวิธีทำให้หนูพวกนี้มันเดินไปเดินมานะฮะ เพราะงั้นต้องทำให้มันนั่งไม่ก็นอนนะโอเคโอเคมาเข้าบ้านมาเข้ามาแบบเบียดเบียดนั่นแหละทางเดียวที่จะให้เจ้าพวกหนูพวกนี้นะฮะมันอยู่ในบ้านอย่างปลอดภัยก็คือต้องจับมันนั่งให้เป็นระเบียบนะต้องให้มันนั่งด้วยนะฮะถ้าไม่นั่งนี่มันเดินตามเราไปทุกที่นะฮะเดี๋ยวไปเจออะไรอันตรายแล้วจะตายเอาอุ้ยหลายตัวเหลือเกินกว่าจะจับนั่งทุกตัวโอเคมา ไม่รู้ว่าบ้านแคบเกินไปหรือว่าหนูพวกนี้มันเยอะเกินไปนะฮะไม่มีที่วางหนูละอีกหน่อยอาจจะต้องทำพื้นที่ที่แบบว่ารองรับหนูได้หลายตัวมากกว่านี้โอเคจัดระเบียบให้หนูแฮมสเตอร์อยู่ในบ้านเราเรียบร้อยนะฮะเฮ้ยมีตัวหนึ่งลืมให้นั่งตัวนี้อยากมากับเราเหรอโอเคเพื่อไม่ให้เราเหงานะฮะก็จะปล่อยให้มีหนูเดินตามเราบ้างสักตัวสองตัวละกันเฮ้ยผมเพิ่งรู้นะฮะว่าหนูแฮมสเตอร์น่ะมันช่วยสู้กับ monster ด้วยหนูจิ๋วกระโดดถีบซอมบี้ฮะเฮ้ยอย่าทำหนูเราไม่ แกซอมบี้โอ้ยหนูผมตายไปตัวหนึ่งฮะโอ้หนูเทามันเพิ่มพลังให้หนูยังไงเนี่ยเฮ้ยหนูไม่กินด้วยฮะไม่รู้เลยจะดูพลังชีวิตของหนูแฮมสเตอร์ยังไงนะฮะว่าตัวไหนแบบว่าหัวใจเต็มหรือไม่เต็มโอ้โหแย่เลยพาหนูกลับบ้านนอนกันนะฮะเดี๋ยวโดน monster ตีตายเอาแล้วหนูติดงึกงักงึกงักเฮ้ยไอซอมบี้ตัวนี้จะทำหนูหรือเปล่าทำหนูเหรอฮะผมว่าผมต้องตีก่อนนี่ไงหนูจะได้ช่วยสู้นะครับโดยที่ซอมบี้น่ะมันหันมาหาเราอยากให้มันตีหนูก่อนโอเค มาเลยสู้กับซอมบี้พร้อมกับแฮมสเตอร์คู่ใจถีบมาเลยเจ้าหนูน้ำตาลชื่ออะไรดีไม่ได้ตั้งชื่อให้โอ้ช่วยสู้ได้อย่างกับโปเกมอนฮะวิ่งหนูแฮมสเตอร์ที่ไหนเนี่ยมันดุขนาดแบบสู้กับซอมบี้ได้นะฮะกัดที่ตัวเด้งเลยเดี๋ยวมันจะเด้งมาหาเราเนี่ยดูฮะโอ้โหกัดจนตายแฮมสเตอร์ที่นี่ดุนะฮะกัดเท้าตายได้เลยเห็นนะตรงนี้มี Enderman นะฮะอย่าไปยุ่งกับมันมี skeleton เกิดเยอะด้วยฮะตามต้นไม้แต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้นอนกันดีกว่าตอนกลางคืน monster เยอะเกินนะฮะไม่ดีต่อชีวิตหนูเคเช้าแล้ว monster จะได้ตายนะฮะวิแถวบ้านเราผีเสื้อเยอะแฮะดีเลยให้ผีเสื้อช่วยปลูกผักอย่าลืมบินมาช่วยผสมเกสรพืชผักให้เราเยอะๆนะจะได้มีอาหารให้หนูกินนี่ไงผีเสื้อมาแบบว่าผสมเกสรให้แล้วฮะทำให้พืชผักโตเร็วขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวจัดการในตัวนี้ก่อนฮะไอ้พวก skeleton ซุ่มโจมตีเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หนูเราตามมาหรือเปล่าฮะมาแล้วฮะเจ้าหนูน้ำตาลกัดมันกัดในโครงกระดูกติดไฟแล้วก็อย่าโดนธนูยิงนะไม่น่ายิงโดนง่ายๆฮะเพราะว่ามันเล็งผมอยู่นะเรียบร้อยฮะน่าจะไฟไหม้ตายด้านนี้ไม่รู้ว่าหนูกัดแรงหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าเกิดมีหนูหลายๆตัวนี่ผมว่าฝูง monster ก็สู้ฝูงหนูไม่ได้โอเคแผนของเรานะครับเดี๋ยวผมจะทำสวนปลูกผักนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราต้องการแตงกวาที่เยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าเราเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์หลายตัวอาหารไม่พอนี่ก็เลยมาเล็มใบไม้นะฮะมาทำเป็นหลังคาแปลงปลูกผักแล้วก็ตัดต้นไม้ด้วยนะฮะต้องใช้ไม้ด้วยเหมือนกัน ไอ้หนูน้ำตาลตัวนี้ซนมากเลยฮะวิ่งตัดหน้าเดี๋ยวก็โดนขวานฉับเข้าให้นี่ตรงนี้วางบันไดฮะเป็นพื้นต่างระดับจะได้เดินง่ายๆเฮ้ยมีตัวแอบดูฮะจะทำฟาร์มผักมายืนจ้องไอ้ตัวนี้แบบไม่ปลอดภัยนะฮะปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆไม่งั้นโดนยิงตอนเผลอแน่นอนฉับเข้าให้ฮะออกมาออกมาไม่ออกโดนหนูขวิดหลังนะเฮ้ยโอเคฮะตายเรียบร้อยแฮมสเตอร์นี่มันดูกว่าหมาฮะนู่นนู่นนู่นมีแฮมสเตอร์เดินเพ่นพ่านอยู่ฮะตัวนี้เรายังไม่ได้เป็นเจ้าของมานี่เลยอยากกินแตงกวาหรือเปล่าอยากกินก็เดินมาเลยขอกิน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 เฮ้ยกินเยอะเกินไปแล้วให้ไป 2-3 อันไม่เชื่อสักที วิแตงกวาโอเคกินไปเป็นลูกแล้วมั้งเนี่ยกว่าจะจับติดนะฮะได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วฮะเอามาทดแทนกับน้องที่ตุยไปแล้วกันโอเคต่อเติมมาได้เพิ่มฮะแล้วก็จากบ้านเรานะฮะก็จะเดินมาตรงนี้ฮะเอาพวกพรวนดินเป็นทางเดินมาแล้วเดี๋ยวพื้นที่แถวนี้เราจะเกลี่ยพื้นให้เรียบนะฮะตัดต้นไม้ทิ้งให้หมดจะเปลี่ยนเป็นฟาร์มปลูกผัก แล้วก็กั้นรั้วเฟ้นก่อนเลย นี่ฮะพื้นที่สำหรับปลูกผักเล็กๆตรงนี้เดี๋ยวผมทำเป็นเสาสำหรับวางหลังคา แล้วก็ปีนขึ้นมาฮะเดี๋ยวเราจะใช้ใบไม้ใบเมเปิลนะครับเป็นหลังคาสำหรับแปลงปลูกผักของเรา นี่ในนี้ก็คือหน้าตาของหลังคาแปลงปลูกผักนะฮะใช้เป็นหลังคาใบไม้ง่ายๆนะฮะแล้วก็ทำเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากจริงๆไม่ต้องมีหลังคาด้วยซ้ำนะฮะแต่ผมอยากให้มันมีนะเพราะว่ามันเพิ่มความร่มรื่นให้กับเราตอนที่เดินมาเก็บผักน่าจะรู้สึกดีกว่านะฮะแล้วทำเลดีซะด้วยนะฮะแถวนี้พื้นเป็นหลุมเป็นบ่อเดี๋ยวต้องมาถมทิ้งแล้วหนูแฮมสเตอร์เราลงไปเล่นน้ำเดี๋ยวก็จมน้ำตายหรอกเดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะว่าหนูสามารถออกมาได้หรือเปล่านะฮะถ้าเกิดเราถมแบบนี้ รั้วล้อมฟาร์มปลูกผักก็ลากยาวมาเลยฮะ แล้วก็เกลี่ยพื้นดินนี่ไงน้องหนูออกมาได้นะฮะด้วยความที่มันมีพลังในการวาร์ปตามเจ้าของนะก็น่าจะไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะว่าหนูจะตกรูหรือตกถ้ำหนูพวกนี้ก็จะวาร์ปตามมาหาเราได้เลยนะฮะสบายๆ แล้วก็มาต่อเติมหลังคาให้กับฟาร์มปลูกผักเรากันฮะ นี่มีใบไม้โปรยปลายลงมาด้วยนะครับนี่เริ่มดูดีขึ้นมาแล้วฮะแต่ว่ามืดตื้อๆแล้วตอนนี้ปักไฟไปก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวมีตัวอะไรเกิดในฟาร์มผักแล้วมันจะไม่ปลอดภัยต่อฟาร์มแล้วก็พวกหนูแฮมสเตอร์ที่ตามเราอยู่ป่ะกลับบ้านนอนให้เช้าก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยทำต่อพาหนูกลับบ้านฮะ กลับมาเจอกับฝูงหนูที่แออัดอยู่ในบ้านฮะเนี่ยเกิดผมให้หนูหมดนี่มันตามผมนี่น่าจะวุ่นวายน่าดูให้ตามแค่ตัวสองตัวพอนอนโดยที่มีหนูนอนอยู่บนตัวเรานี่ไงนอนแบบเอาหน้าซบหนูแฮมสเตอร์ต่อเติมหลังคาฟาร์มผักกันต่อนะครับผมก็มาติด trapdoor กระจก นี่ติดหลังคาเรียบร้อยนะฮะจะได้มีแสงแดดส่องลงมาจากด้านบนแล้วก็ห้อยไฟไว้นิดนึงฮะการมีตัวอะไรเกิดในฟาร์มผักตอนกลางคืนแล้วก็ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาขุดรางเทน้ำนะฮะจะได้ปลูกผักได้ไม่มีน้ำนี่ผักไม่โตนะฮะเชื่อไหมว่าผมไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าเราจะปลูกผักกี่บล็อกแต่ว่าผมทำหลังคามาเรียบร้อยแล้วฮะ นี่ตรงนี้เราจะให้เป็นทางเดินนะฮะเดี๋ยวเราจะวางบล็อกบันไดนะฮะให้มันหันหน้าประจบกันอย่างนี้เราก็จะได้ทางเดินที่สามารถเทน้ำได้แต่ว่าน้องหนูแฮมสเตอร์นี่อย่าลงไปอยู่ข้างล่างได้ไหมวางบล็อกไม่ได้อุ้ยให้ตามแล้วก็เกะกะจริงๆเลยชอบวิ่งลงมานะลงไปอีกแล้วเฮ้ยซนเกินโอเคตรงไหนไม่มีหนูเราวางบล็อกกันแล้วกันฮะขึ้นมาเลยอย่าเกะกะโอเคตรงนี้ไม่มีหนูแล้วฮะวางเต็มที่นี่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นทางเดินตรงกลางแล้วก็แวะเดี๋ยวมาเอาถังน้ำที่บ้านแป๊บนึงฮะถังน้ำอยู่นี่เราจะได้ตักน้ำนะครับเทน้ำลงไปในรางน้ำจะได้ปลูกผักได้ มาเทน้ำตรงนี้แล้วก็ตักมาอีกถังหนึ่งแถวบ้านเราน้ำเยอะสบายๆเลยฮะนี่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นน้ำ infinity นะฮะเราก็เติมน้ำได้เลย ได้มาเรียบร้อยรางน้ำพร้อมกับทางเดินแล้วก็มาพรวนดินสำหรับแปลงปลูกผักฮะได้ข้างละ3บล็อกนะฮะ แล้วก็วางเมล็ดแตงกวาไปเลยนะฮะแตงกวานี่น่าจะต้องมีเยอะหน่อยเพราะว่าเลี้ยงหนูหลายตัว เอาจริงๆเราไม่จำเป็นต้องทำหลังคาหรือทำรั้วล้อมแปลงปลูกผักได้ซ้ำนะฮะแค่ปลูกริมน้ำก็ได้ผักเหมือนกันแต่ความต่างก็คือนี่ฮะบรรยากาศวิวและความสวยงามเป็นไงขนาดหนูแฮมสเตอร์ยังวิ่งเล่นบนแปลงปลูกผักเลยนี่ฮะนี่คือฟาร์มข้าวที่ปลูกแบบง่ายๆริมน้ำนะฮะตอนเก็บ feel มันก็จะแบบว่ามันต่างจากเก็บในแปลงปลูกผักแน่นอนอ่ะนี่แล้วก็ฝั่งนี้นะฮะฟาร์มแตงกวาแบบไม่ใช่ฟาร์มด้วยซ้ำฮะเหมือนปลูกเพื่อไม่ให้สูญพันธุ์แค่นั้นนะนี่มาหว่านเมล็ดแตงกวาให้เต็มฟาร์มนะฮะ นี่ฝั่งนี้เป็นฟาร์มแตงกวาไปแล้วกันอุ้ยน้องหนูกระโดดใหญ่เลยอยากกินแตงกวาไม่ให้หรอกเฮ้ยตรงนี้มีตัวหนึ่งฮะกำลังนอนอยู่มานี่เลยหนูสีครีมมาดิลาหรือเปล่าฮะอันนี้เชื่องั้นตัวนี้ให้กินอันเดียวติดเลยฮะไม่เหมือนตัวสีเทากินอย่างเยอะ อันนี้เหมือนจะเป็นถั่ว green bean นะฮะถั่วเขียวเหรอไม่ใช่น่าจะเป็นถั่วแขกไม่ก็ถั่วแระอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในอาหารที่หนูกินเหมือนกันนะฮะเพราะงั้นเราจะเอามาปลูกข้างๆกับฟาร์มแตงกวาเลยฮะเนี่ย bone meal มาเพาะพันธุ์นะฮะเร่งโตเร่งโตจะได้โตไวๆมีเมล็ดเยอะๆผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าหนูกินแล้วจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวต้องลองดูนะ ได้เมล็ดมาปลูกเพิ่มแล้วฮะหว่านเพิ่มเลยหว่านเพิ่มเลย bone meal ไม่พอนะฮะผมต้องมาทำปุ๋ยเพิ่มนะฮะเอาข้าวที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินยัดไปเป็นปุ๋ยกันเลยช่วงนี้กินแต่แตงกวากินอาหารแบบเดียวกับหนูแฮมสเตอร์เนี่ยแหละ นี่ส่วนถั่ว green bean นะครับเอามาเผาได้นะครับเอามาเผาที่เตา furnace เลยมันคือถั่วแระต้มมั้ยเนี่ยน่ากินเชียวคืนนี้ก็นั่งต้มถั่วไปฮะแล้วก็นั่งเล่นกับฝูงหนูแฮมสเตอร์นะครับก่อนที่จะนอนโอเคนอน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 แบบมีหนูอยู่บนอกนี่ฮะลองเอาถั่วต้มให้หนูกินนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ supercharged squeaker เหมือนจะมีควันอะไรออกมาจากตัวหนูเฮ้ยผมได้ยินเสียง what หนูตาย หนูผมจมลงไปในรูตัวหนึ่งเวนเอ้ยนี่ไงรูเฮ้ยอย่าลงไปรูตรงนี้เลยฮะมันลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้อ่ะน่าจะลงไปแล้วติดอยู่ในถ้ำจมน้ำฮะแล้วให้หนูกินถั่วไปแล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะเหมือนมีควันๆแล้วก็วิ่งมั่วเลยอ๋อเหมือนตรงนะใต้เนี่ยนะฮะมันเหมือนมี monster แล้วหนูมันอยากจะไปโจมตีนะฮะมันก็เลยแบบเฝ้าตรงนั้นเลยผมต้องเอาแตงกวาล่อให้มันมานะฮะเหมือนให้กินถั่วแล้วมันจะแบบว่ากลายเป็นหนูบ้าคลั่งนะฮะไล่กระทืบมอนหยุดเลยนะเดี๋ยวไปตกรูตกน้ำอีกเดี๋ยวปลูกถั่วเพิ่มสักนิดหนึ่งฮะ วิดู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 โอ้โหมันกินถั่วแล้วมันคึกมันวิ่งกันแบบว่าก่อนสโกฟาสอะไรกันขนาดนั้นนะฮะนี่ผมจะให้ดูว่าตอนนี้ฟาร์มปลูกผักของเรานะครับก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะปลูกผักให้หนูแฮมสเตอร์โดยเฉพาะเลยนะฮะแล้วหนูมันก็วิ่งคึกกันแบบว่ารอบฟาร์มเลยไม่รู้เป็นไรฮะถ้ากินถั่วแล้วจะดีขนาดนี้รอบหน้าไม่ให้กินแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวผมจะลองเดินออกสำรวจแถวๆบ้านสักนิดหนึ่งนะว่าใกล้ๆบ้านเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างฮะยังไม่เคยสำรวจเลย ตรงนี้เป็นเหมือนชายหาดแล้วนะฮะแล้วก็มีพวกแมวน้ำอุ๋งๆนะฮะนอนเล่นกันตรงชายหาดแล้วแถวนี้ก็เหมือนจะเป็นทุ่งโล่งนะฮะที่ไม่ค่อยมีอะไรเลยแต่ว่ามีหมู่บ้านนะฮะโอเคเราจะไปสำรวจหมู่บ้านกันแต่ว่าแวะตัดขนแกะนิดนึงนะฮะผมอยากจะได้ดอกทานตะวันด้วยนะฮะเพราะว่าพวกหนูแฮมสเตอร์เนี่ยน่าจะชอบทานตะวันเดี๋ยวจะปลูกสวนทานตะวันให้เจ้าพวกหนูแฮมสเตอร์เนี่ยอยู่ในทุ่งทานตะวันเลยฮะโอเคมาถึงหมู่บ้านแล้วนะฮะเป็นหมู่บ้านที่มีเสาวาร์ปด้วยนะฮะไอ้ mod เสาวาร์ปนี่ผมก็ลงไว้แบบไม่เอาออกเลยช่วยให้ชีวิตดีขึ้นมากๆนะฮะถ้าเกิดอีกหน่อยต้องเดินทางไกลๆบ่อยๆไหนตรงนี้ปลูกอะไรปลูกข้าวเรามีข้าวอยู่แล้วโหไม่มีอะไรให้ขโมยเลยฮะไหนดูบ้านหลังนี้ลุงอย่าขวางขอดูของในกล่องหน่อย ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะมีกระดาษแผนที่ด้วยนะเฉยๆนะแต่ว่าของฟรีก็เอาหมดนี่บ้านหลังนี้ดีกว่าฮะมีกระถางต้นไม้ผมอยากได้กระถางต้นไม้ไปตกแต่งบ้านนะฮะโคมไฟ chandelier ขโมยเลยขโมยยันโซ่แล้วก็กระถางดอกไม้บ้านเรายังไม่ค่อยมีดอกไม้ตกแต่งนะฮะมีแต่บ้านโล้นๆกับหนูแฮมสเตอร์เป็นฝูงแล้วก็ในกล่องนี้นะฮะ โฮ efficiency ด้วยนะเก็บผักเร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ของตกแต่งเข้าไปแต่ว่าตอนนี้ช่องเต็มนะนี่นอกหมู่บ้านนะครับผมมาเจอแฮมสเตอร์อีกตัวหนึ่งอุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลย โอเคเริ่มไม่น่ารักแล้วมันกินแตงกวาไปเยอะมากเฮ้ย กินแตงกวาเยอะที่สุดเท่าที่เคยเจอมาก่อนเลยฮะหนูตัวนี้โอเคแตงกวาหมดต้องหั่นเพิ่มจะไปไหนมากินแตงกวาก่อน ว่ากินไปเยอะแล้วนะฮะกินไปเป็น10เลยเมื่อกี้แล้วก็ไม่เชื่องด้วยมานี่กินแตงกวามาแล้วต้องรับผิดชอบ โอ้โหกินเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ กินตัวเดียวแทบจะครึ่งฟาร์มแล้วมั้งตัวอื่นกินแค่อันเดียวก็เชื่องแล้วฮะอันนี้กินไปเยอะมากเลยวิพระอาทิตย์จะตกดินแล้วเดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านฮะไม่งั้นเดี๋ยวดึกแล้ว monster เยอะ โอเคผมเจอ ทุ่งทานตะวันนะฮะเดี๋ยวเราเก็บทานตะวันพวกนั้นไปปลูกที่บ้านเรากันเลยนะฮะจะได้ทำทุ่งทานตะวันให้เจ้าพวกหนูแฮมสเตอร์นะฮะเพราะว่าหนูแฮมสเตอร์พวกนั้นมันชอบทุ่งทานตะวันมากเคยได้ยินเพลงนี้ไหมของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวันโอเคแต่ตอนนี้กลับบ้านนอนกันนะบ้านใครไม่รู้บ้านของชาวบ้านไปเลยเจอวิมีมันฝรั่งด้วยฮะเรายังไม่มีมันฝรั่งเลยแต่ว่าผมไม่มีช่องเก็บของอ่ะพวกหนูเข้ามาเข้ามาเข้ามานอนเลยนอนบ้านใครก็ไม่รู้นะฮะจะนอนหลับไม่ไหนหนูพวกนี้มันโดดดึงดึงดึงตลอดโอเคผมต้องการมันฝรั่งเอามาแทนอะไรดีแทนซอมบี้ไปละกันโอเคสำรวจหมู่บ้านเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเนอะ เป็นการเดินกลับบ้านที่ไม่เหงานะครับเพราะว่ามีหนูแฮมสเตอร์วิ่งตามเป็นเพื่อนนะฮะโอเคจะถึงแล้วบ้านของเรานะฮะไม่ไกลเท่าไหร่แต่ก็เดินหลายนาทีอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเอากระถางต้นไม้นะฮะมาห้อยกับรั้วเฟนซ์ในบ้านจะได้มีดอกไม้แบบนี้เพิ่มความแบบมีสีสันนี่มุมนี้ด้วยฮะแขวนไว้แขวนกระถางต้นไม้จะได้ไม่เกะกะนะฮะระวังที่พื้นไม่มีที่วางนะฮะหนูนอนกันพึบเลยนี่ฮะเราเพาะพันธุ์ดอกกุหลาบได้แล้วนะฮะเอากุหลาบมาตกแต่งบนกำแพงบ้านเลยนะฮะบ้านจะได้มีดอกไม้เลื้อยตามกำแพงนะฮะเพิ่มความสวยงามอุ้ยวันนี้ก็ตกลงมาในรูซะลึกเชียวเฮ้ยหนูจะตามมาเดี๋ยวก็ตก ถ้ำจมน้ำตายอุ้ยดูน้องว่ายน้ำเล่นกันดุกดิกดุกดิกเชียวนะฮะเป็นห่วงอย่างเดียวคือน้องจะจมน้ำหรือเปล่าแต่เห็นแล้วอยากทำสระน้ำให้กับแฮมสเตอร์เลยนะนี่ติดดอกไม้ในบ้านด้วยฮะแล้วก็ดอกทานตะวันนะฮะที่เก็บมานะมาวางสักนิดหนึ่งอันนี้วางแบบชั่วคราวนะวางไว้เพื่อให้แบบว่ามีทานตะวันแถวบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะเพาะพันธุ์ทานตะวันเยอะๆนะครับจะได้ทำทุ่งทานตะวันให้พวกหนูแฮมสเตอร์แต่ไม่ใช่ตอนนี้นี่บ้านเรามีดอกไม้แล้วนะฮะดูไม่เป็นไม้โล้นๆแล้วก็มีฟาร์มที่แบบว่าพร้อมสำหรับเลี้ยงหนูหลายตัวเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันดูนะฮะผมอยากจะขุดเหมืองหาแร่เพชรเลยนะฮะเพราะว่าเจ้าหนูแฮมสเตอร์พวกนี้ไม่ได้มีดีแค่น่ารักอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าน้องยังช่วยเราหาแร่เพชรได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันดูนะฮะว่าแฮมสเตอร์เนี่ยจะช่วยเราหาแร่เพชรยังไงแต่ก่อนอื่นผมต้องขุดทางลงไปให้ลึกพอที่จะเจอแร่เพชรก่อนนะฮะน่าจะลงไปสักชั้น Y ติดลบเลยนะฮะจนกว่าจะเจอ deepslate แร่เยอะนะแถวนี้ โอ้ขุดจนระเบิดไปแล้ว pickaxe ไม่เป็นไรเราได้แร่เหล็กมาเยอะนะฮะเดี๋ยวเรานั่งเผาแร่เหล็กตรงนี้ทำ pickaxe เหล็กกันใหม่เลยแล้วก็นั่งเล่นกับหนูแฮมสเตอร์ไปก่อนฮะลงมาค่อนข้างลึกเลยนะตอนนี้ไม่ตัวนี้ทำท่าแปลกๆ ตรงนี้มีอะไรได้กลิ่นเพชรเหรอแฮมสเตอร์กำลังได้กลิ่นเพชรใกล้ๆไหนใกล้แค่ไหนโอ้โหใกล้แบบใกล้มากๆวิน้องเจอเพชรแล้วฮะกระโดดดีใจ แฮมสเตอร์ได้กลิ่นเพชรใกล้ๆโอเคโอเคโอเคเจอเพชรนะขุดขุดขุดเฮ้ยอันนี้ช่วยเก็บเพชรให้หรือว่าขโมยเนี่ย เดี๋ยวน่าไม่น่าใช่แล้วผมว่าถ้ามันจะช่วยเก็บให้มันต้องวิ่งมาให้เราเด็อันนี้มันดูแบบว่าคาบหนีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่ากัดกันกัดกันแย่งเพชร เดี๋ยวผมเก็บเพชรไว้กับตัวผมเองดีกว่าเดี๋ยวหนูพวกนี้มันจะเอาช่องเต็มเก็บไม่ได้เอาเฮ้ยหนู เฮ้ยผมว่าหนูมันแบบว่าขโมยเพชรเนี่ยมันไม่ได้เอาเก็บเพชรให้เรา มันคาบเพชรไปกระโดดดีใจโอเคโอเคผมขุดอันนี้ก่อน โยนทิ้งเลยหินช่องเต็มแน่นมากเอ้ยน้องเป็นไรน้องเป็นไร เหมือนน้องแบบว่าคาบเพชรแล้วตัวมันไปจมกำแพงหินหรืออะไรไม่รู้อ่ะ เอาแล้วไอ้ตัวนี้ขโมยเพชรขโมยเพชรวิ่งหนีฮะไม่ได้เอาให้เรา โอ้กระโดดดีใจเวลาที่มันคาบเพชรได้ นี่ไงผมเห็นแล้วว่ามันแบบว่าเวลามันพุ่งไปเก็บเพชรอะตัวมันจมดินนะฮะเอามานี่เลยของแพงห้ามเล่นและแฮมสเตอร์มันทำท่าเหมือนเจออะไรสักอย่างนะฮะแถวนี้แต่ว่าแป๊บนึงขอกลับบ้านไปเก็บของก่อนเพราะว่าช่องเก็บของเต็มแน่นมากฮะ มาน้องหนูก็ค่อยๆขึ้นมานะเป็นการลงเหมืองที่แบบว่าเหมาะกับคนเหงามากเลยฮะไม่ต้องมีเพื่อนเล่นด้วยแต่ว่ามีหนูแฮมสเตอร์มาช่วยเดินตามกับช่วยหาเร่นะฮะโอเคกลับบ้านนอนก่อนเลยโอ้โห monster เพียบแถวบ้านไม่ได้ปักไฟฮะปักไฟแบบแค่รอบๆบ้านแต่ตรงทุ่งนี่ไม่ได้ปักนอนเลยละกันเพื่อความปลอดภัยหนู3ตัวอยู่หน้าบ้านไปแล้วกันฮะโอเคเช้าแล้วไหนตัวไหนมันมาข้างๆบ้านโอเคมันอยู่ในน้ำไอ้นี่มันหลบแดดโดยการแบบแช่น้ำจุ่มแท้มาเลยเจ้าฝูงหนูโอ้ยเหมือนหนูจะว่ายน้ำช้าโอเคผมตีเองแล้วกันน้องกัดโหดแต่น้องว่ายน้ำช้าฮะผมเจอของเล่นของแฮมสเตอร์เลยฮะมันชอบเพชรมากเลยพอผมโยนเพชรปุ๊บมันคาบเพชรแล้วก็วิ่งแบบว่าไม่ให้ไม่ให้อันนี้ไม่ให้อันนี้ของมันโอเคมานี่เลยไม่ต้องเล่นเล่นของเพลงอะเอาเพชรมาคาบเล่นน่ะโอ้โหดูดิได้เพชรมาแล้วดีใจแบบหางกระดิกอย่างกับหมาแฮมสเตอร์ของจริงมันชอบเพชรขนาดนี้วะเนี่ยผมว่ามันน่าจะอมเพชรเข้าไปเลยนะถ้าเกิดเพชรมันเม็ดเล็กเท่าถั่วและเพชรเม็ดนั้นเราก็ไม่น่าจะได้คืนนะแล้วถ้ามันคาบเพชรมาโยนในทุ่งข้าวนี่หายได้เลยเนี่ยหาไม่เจอโอเคเดี๋ยวจะวางเพชรไว้บนโต๊ะนะฮะเราจะนั่งดูเพชรโอเคเจ้าหนูพวกนี้มันขโมย <laughs> ไม่ให้เราวางเพชรเอ้ยจะวางเพชรบนโต๊ะจะได้ดูว่าเอ้ยมีของมีค่าอันใหม่ไม่ให้นะฮะไม่ให้ไม่ให้เอาเพชรไปโยนซ่อนในทุ่งหญ้าโอเคมาลงเหมืองกันต่อนะฮะอยากได้เพชรอีกสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะลองดูว่าหนูพวกนี้มันจะช่วยเราหาเพชรได้เก่งแค่ไหนฮะ อันนี้ไม่ใช่เพชรอันนี้เหมือนผมจะมาบังเอิญเจอกับ เขาเรียกว่าดงเร่ amethyst นะฮะโอ้โหนี่มันหายากนะเนี่ยแต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อยอยากจะได้ amethyst สักเท่าไหร่นะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเก็บไปทำอะไร นะตอนนี้ยังไม่มี plan ได้ใช้แต่ก็เก็บไปก่อนฮะถือว่าเรามีแหล่งแร่ amethyst ละเราทำฟาร์มแร่ amethyst ได้สบายๆเลยฮะนี่ครับวิธีให้หนูหาแร่นะฮะเราต้องให้หนูกินชีสก่อนเพื่อให้หนูนะขึ้นมาอยู่บนไหล่เราแล้วถ้าเกิดมันบอกว่าได้กลิ่นเพชรนะฮะจะมีข้อความฟ้าๆขึ้นตรงกลางจอเห็นไหม เราก็ปล่อยให้หนูนำทางไปนะฮะตรงไหน ตรงไหนมีเพชรข้างล่างนี่เหรอข้างบน ข้างบนไหนข้างหน้า ข้างหน้านี้หรือเปล่า โอเคข้างหน้านิ้วนะฮะ ใช่ไหมข้างหน้านู้นโอเคขุดต่อไปข้างหน้านู้น ตรงไหนเนี่ย ขุดตรงนี้ให้หมดเลยกันข้างหน้านู้นเหรอ ข้างหน้าไหนตรงนู้นตรงนู้น วิ่ง น้องวิ่งมาเจอเพชรเลย โอ้โหหาเพชรเก่งมากเลยฮะเจอเพชรทีกระโดดดีใจยิ่งกว่าเจ้าของเจออีกโอ้ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยวันนี้ได้เพชรไปเป็นของเล่นแล้วจะไปซ่อนไหนดีนะ ห้ามซ่อนเดี๋ยวไม่มีใช้ ห้ามซ่อนห้ามซ่อนโอเคขุดเพชรต่อฮะมีหลายเม็ดเลยเนี่ยเอา pickaxe แตกพอดีไม่มี pickaxe ไว้ขุด โอเคไม่เป็นไรเราได้เพชรมาประมาณ5เม็ดแล้วนะเดี๋ยวเรา รอทำ enchant ได้ค่อยมาขุดแล้วกันฮะเฮ้ยคาบเพชรได้แล้วก็เอามาให้หน่อยตรงนั้นเอื้อมไปไม่ถึงเอามานี่มานี่ เอาเพชรมาไม่ใช่เอาเพชรไปกระโดดหยองๆตรงนู้นนี่มันช่วยเราหาเพชรจริงนะเนี่ยโอเคเพชรเข้าตัวผมแล้วฮะมาสบายใจละเป็นการหาเพชรที่แบบว่าเจอเร็วนะน่าจะดวงดีด้วยนะฮะแล้วก็มีหนูช่วยด้วยฮะช่วยขโมยมาถึงข้างบนก็มีซอมบี้รู้หรือเปล่าอะไรน่ากลัวกว่าซอมบี้คำตอบก็คือหนูแฮมสเตอร์3ตัวที่กำลังกระโดดถีบซอมบี้โดยที่ซอมบี้ทำอะไรไม่ได้เลยเรียบร้อยตายกลายเป็นปุ๋ยให้แตงกวาโอเคก็เดี๋ยวเราพักกันเท่านี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันคราวหน้านะใครมีอะไรแนะนำอยากให้ทำอะไรก็แนะนำมาได้นะฮะ